สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รักสุดท้ายอายุห่าง 19 ปี โฉมหน้าเมียเขาทราย รักครั้งสุดท้าย อดีตนักมวยแชมป์โลกอายุห่างกัน 19 ปี ต้องบอกว่าสวยแซ่บไม่ธรรมดาจริงๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้าภรรยาเขาทรายแกแล็กซี่ รักครั้งสุดท้าย อดีตนักมวยแชมป์โลกที่อายุห่างกันถึง 19 ปี เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างชื่อให้ประเทศไทยสำหรับเขาทรายแกแล็กซี่ หรือสุระแสนคำ เป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทย เป็นแชมป์โลกคนที่ 9 ของไทย และเป็นแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA คนที่ 4 ของไทย ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ ทั้งนี้ในช่วงที่เขาทรายครองตำแหน่งแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก WBA จะเรียกพิกัด 115 ปอนด์ว่าจูเนียร์แบนตัมเวท เขาทรายแกแล็กซี่เป็นมวยถนัดซ้าย ได้รับฉายาในไทยว่า ซ้ายทะลวงไส้ และสื่อต่างประเทศตั้งฉายาว่าเดอะไทยไทสัน นอกจากนี้แล้วเขาทรายยังมีพี่ชายฝาแฝดซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกเช่นเดียวกันคือ เขาค้อแกแล็กซี่ อดีตแชมป์โลก WBA รุ่นแบนตัมเวท โดยมีระยะเวลาที่เป็นแชมป์โลกคู่กัน ซึ่งทำให้นับเป็นแชมป์โลกคู่แฝดรายแรกของโลกอีกด้วย และก่อนหน้านี้หลายๆ คนคงพอทราบมาบ้างแล้วว่าเขาทรายแกแล็กซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลก ประกาศเตรียมย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ โดยตอนนี้ก็ได้มองหาลู่ทางเรียบร้อย เปิดสอนมวยไทยในต่างแดน โดยเขาทรายแกแล็กซี่ได้เผยเรื่องราวเตรียมพาลูกเมียย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษหลังโควิด-19 ซาลง โดยเขาทรายแกแล็กซี่ได้กล่าวว่า ผม plan กับภรรยาและลูกๆไว้แล้ว ตอนนี้เพิ่งอยู่ป.2 เอง รอลูกจบป.6 เราก็จะไปแล้ว ตอนนี้ลูกก็มีพาสปอร์ตเป็นคนอังกฤษแล้ว มีทั้งไทยทั้งอังกฤษ2คนเลย แม่เขาด้วย แต่ผมยังไม่มี อาจจะแก่เกินแกงเลยขอยาก ที่อยากจะย้ายไปเรามองลู่ทางไว้แล้ว ด้วยแฟนเคยไปเรียนที่นั่นอยู่ 8 ปี เขาก็มีลู่ทางว่าเราน่าจะไปเปิดยิมได้นะ ที่นั่นยังไม่มีค่ายมวยเลย เราอาจจะทำได้นะ ก็ใช่ เราทำได้อยู่แล้ว มันไม่ยากเหนือบ่ากว่าแรงเลย เปิดวันไหนก็ได้ ถ้าไม่มีโควิด พร้อมจะบินไปได้ตลอดเลยครับ อาจจะไปเที่ยว ไป survey ก่อน แต่รอให้โควิด-19 มันซากว่านี้หน่อย และหากไม่พูดถึงคงไม่ได้สำหรับภรรยาที่อยู่เคียงข้าง อย่างวรรณภาคำบุญศรีหรือน้องหนึ่ง โดยถึงแม้ทั้งคู่นั้นเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ก็ไม่เป็นอุปสรรคในชีวิตคู่ เพราะปัจจุบันได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน2คน อย่างน้องไข่มุก น้องโอลีฟ วันนี้เราจึงพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้า ภรรยาเขาทรายแกแล็กซี่ ที่เป็นรักครั้งสุดท้าย อดีตนักมวยแชมป์โลก ที่อายุห่างกันถึง 19 ปี เธอนั้นจะสวยแซ่บคม ไม่ธรรมดาขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โฉมหน้าเมียเขาทรายแกแล็กซี่ รักครั้งสุดท้าย อดีตนักมวยแชมป์โลกที่อายุห่างกัน 19 ปี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ